ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อพบกันระหว่างเอพบบุญเสนอคนต้นเสียงบุญเสนอและฝ่ายส่งนักกีฬาลงสนาม
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆคนรักตะกร้อทุกท่านนะครับ
ทั้งสองทีมพร้อม
ผมขอ นำพี่น้องมายังสนามตะกร้อ วัดช้างเผือก เพื่อมาชมการแข่งขันตะกร้อประเภท3 คนเสิร์ฟหลังคอร์ด แมตช์นี้เป็นการเจอกันระหว่าง ทีมสองวงแหวนนะครับฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งนี้ทีม AIA ทีม AA ประกอบด้วยเบอร์ 3 หน้าซ้ายน้องต่อ
ได้แต้ม
เบอร์ 2 หน้าขวาจาบัส เสื้อฟ้านี่ น้องแครอทนะครับ ได้รองแชมป์เมื่อวานนี้ประเภท 2-2 นี่ครับ เป็นตัวชงเมื่อวานนี้เป็นตัวเตะน้องต่อเตะหาย
ได้แต้มดูทรง
ฝั่งโน้นก็ประกอบไปด้วย เจ้าเอิร์ธไฮยองนะครับเอิร์ธไฮยอง แล้วก็น้องไอซ์ลมเก่านะครับ ถือได้ว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมหล่มสักกับทีมเพชรบูรณ์ในตัวนะครับ ไฮรอดเซฟไปเอิร์ธไฮยองจับได้ชกเองกินเองเตะมาค่อยๆออกไปนะครับลูกนี้ แครอทเสิร์ฟหยอดไป หยอดข้ามหัว ผู้เล่นสามารถ
ดูสบายได้แต้ม
บังได้นะครับยืนบังคู่ต่อสู้ได้ เสิร์ฟแปรนะครับเมื่อวานนี้เสิร์ฟฟรีมีบล็อกวันนี้ เอิร์ธไฮยองโอ้เตะหายครับตรงนี้ เอา สะใจนะครับเบอร์ 5อดีตเด็กโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะครับ ตอนนี้ก็มาเรียนที่ราชภัฏเพชรบูรณ์ สาขาพละศึกษาเอาตรงนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
3
แครอทยกจะต่อเตะติดบล็อก จะบัสจับ 1จับ 2แก้ไขข้ามไป ตรงนี้อาร์ต เอาติดบล็อกแล้วโอ้3 ดับ 4 ดับมาลูกนี้
เอได้แต้ม
เดี๋ยวมาฟังแต้มกันสักครู่นะครับ เพราะว่าแอดมินก็
เอได้แต้ม
ไม่ได้ฟังเลย
เป็นตัว
เกม30ไม่มีดิวนะครับเล่นกันเซตเดียว15แต้มเปลี่ยนแดน
30แต้ม
ครับ15แต้มเปลี่ยนแดนใช่ไหม
3
6-3เสิร์ฟข้ามหัว ผู้เล่นเอิร์ธให้ยองเตะติดบล็อกโอ้โหนี่
ดิฉันได้แต้ม4
6-4เอิร์ธให้ยองโอ้เต็มบล็อกครับตรงนี้อ้าว เต็มบล็อก เอิร์ธให้ยอง ลูกนี้ดี
ดิฉันได้แต้มเป็นตรง
เสิร์ฟข้ามหัวมาจะบาดเปิด แต่หลอดชงน้องต่อเตะฉีกไปทางซ้าย
เอได้แต้ม
ไอ้รับบ่ได้
5 8
บาสเปิดเข่าแครอท ต่อเตะข้ามไปโอ้โห
เอได้แต้ม
ฟอร์มดีนะครับทีมนี้น่าจะเข้ารอบลึกๆ ปิดบล็อกออกไปตรงนี้
เอได้แต้ม
ยก2ตัวนะครับอย่ากักกันแล้วกัน นั่น เล่นแล้วจะบัตหลีกที่โลก
แต้ม ทีม ที่เจอเป็นตัว
เอาเอิร์ธไฮยองออกไปนะครับ ให้น้องไอซ์เตะหลัก มาจับหนึ่งส่งได้ตรงนี้ล้นข้ามไปแม่
เจได้แต้ม
ตามเล่นแก้ไข
2 5
18อ้าวเท่าไหร่นะ ไอเตะออกโอ้โหไม่โดนบล็อกด้วย
เจได้แต้ม เปลี่ยนทรง5
5-13เตะเองครับตรงนี้แครอท
เจได้แต้ม3 14 2 4 15
15 แต้มเปลี่ยนแดนแล้วนะครับตอนนี้ ทีมราชภัฏมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายลูกนี้เตะออกไป
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
บาส2บาสนะครับเบอร์2เสื้อแดงก็บาสเอาบาสเสิร์ฟมา ฝั่งโน้นก็จะบาส
ขออนุญาตผู้ตัดสินค่ะ
ไอเตะหายโอ้โหเริ่มมาแล้ว
คู่ต่อไปในสนามที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างทีมมิสนุ 24B พบกับทีมบอยอุทัย ในสนามที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีมซอไอเอพบกับทีมสอวงแหวนบีขอนักกีฬาเตรียมตัวด้วยค่ะ ในสนามที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างทีมวิษณุ 24B พบกับทีมบอยอุทัย ในสนามที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีมซอไอเอพบกับทีมสอวงแหวนบีขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียเอได้แต้ม8 17
8-17
บีได้แต้ม
8-18เอาเกี่ยวได้ ฟาวครับลูกนี้ฟาว
ทีมสุพรรณบุรีไทยได้แต้ม